ถ้าพูดถึงอนิเมะเนี่ยนะครับโลลิเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญสุดๆเลยใช่ไหมล่ะในโลกอนิเมะนะแน่นอนว่าในอนิเมะทุกเรื่องเนี่ยมันต้องมีโลลิครับเพื่อเอาไว้สร้างสีสันเสมอนั่นแหละซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเน้นในความเป็นโลลิกันครับแต่ว่าไม่เอาโลลิยูริทำกิจกรรมนะแต่ว่าเป็นโลลิที่บวกกับความเป็นฮาเร็มเข้าไปครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยแนวโลลิจะเป็นเน้นยูริทำกิจกรรมทั้งนั้นแหละใช่ไหมล่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับเอาเป็นฮาเร็มนั่นแหละพูดวนสองรอบแต่ช่างมันไม่ตัดด้วยครับวันนี้ก็เป็นหัวข้อ เจ็ด อนิเมะแนวฮาเร็มเพื่อสายหมีครับที่มีโลลิคอยอยู่รอบๆตัวพระเอกตลอดเวลาจะมีเรื่องอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเลยนะแต่ว่าก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยเหมือนเดิมนะครับผู้ชมใหม่ที่ไม่เคยมากดติดตามช่องนี้มาก่อนเลยแล้วหลงเข้ามาเนี่ยอย่าลืมกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับถ้าเกิดใครกดติดตามแล้วก็กดไลค์เหมือนเดิมฝากด้วยผมเชื่อในตัวคุณเราทำได้มาที่เรื่องแรกเลยดีกว่านะครับเป็นเรื่องที่เหล่าโลลิเนี่ยจะเอาคุณครูเข้าคุกให้ได้เลยโคโดโมะโนะจิคังครับรักร้ายๆของยายตัวแสบนั่นเองคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรื่องโคโดโมะโนะจิคังเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของพระเอกครับชายหนุ่มคุณครูรุ่นใหม่ไฟแรงที่กำลังจะได้เข้ามาสอนเป็นคุณครูที่โรงเรียนแห่งนี้มาเป็นคุณครูสอนนักเรียนชั้นประถมอาจจะเป็นอาชีพในฝันของเหล่าหมีหลายๆคนเลยที่เวลาคุณครูสอนนักเรียนชั้นประถมเนี่ยซึ่งพระเอกเนี่ยมันก็ได้เป็นครับแล้วมันจริงจังกับอาชีพมากด้วยนะเป็นครูรุ่นใหม่ไฟแรงนั่นแหละนะครับคอยมาส่งมาสอนมาดูแลคอยเอาใจใส่เด็กๆมากๆเลยเด็กคนไหนมีปัญหาเนี่ยต้องเข้าไปช่วยเสมอครับและช่วยแบบจริงจังด้วยนะแน่นอนนะครับว่าพอพระเอกเนี่ยมาช่วยเหลือสาวๆเนี่ยนะครับเด็กๆสาวๆไร้เดียงสาเหล่านั้นเนี่ยจะต้องหลงพระเอกขึ้นมาแน่นอนอยู่แล้วอ่ะเป็นเด็กไร้เดียงสานะครับเด็กประถมแต่จริงๆจะเรียกว่าไร้เดียงสาได้ไหมเพราะว่าในเรื่องเนี่ยบางทีก็รุกพระเอกหนักมากเหลือเกินนะพยายามจะพังทลายความเป็นครูของพระเอกของเรื่องให้ได้ครับคือรุกหนักมากแต่ละคนคือถ้าเกิดใครชอบแนวแนวโลลิมารุกใส่พระเอกเนี่ยก็เรื่องนี้เลยครับแค่เรื่องแรกก็ชวนคุกขนาดนี้แล้วเนี่ยวันนี้หนักแน่นอนครับเตรียมใจไว้เลยมาที่เรื่องต่อมาเลยดีกว่านะครับต้องเรียกว่าเป็นอนิเมะแนวกีฬาที่มันชวนกุ๊กที่สุดแล้วครับโลเคียวบูนั่นเองบาสใสไวซนหรือว่าบาสโลลิในตำนานครับคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรื่องบาสคุกเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของพระเอกครับชายหนุ่มที่มีความสามารถในการเล่นบาสนะถือว่ามีความสามารถในระดับหนึ่งนั่นแหละนะครับอยู่ชมรมบาสของโรงเรียนที่เน้นไปด้านกีฬาโดยเฉพาะเลยมีฝีมืออยู่แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเขากำลังลอยเคว้งอยู่ครับชมรมบาสที่ทำกิจกรรมมาอยู่ทุกวันเนี่ยโดนปิดไปแล้วเพราะว่าประธานชมรมครับไปหลีโลลิลูกสาวอาจารย์ที่ปรึกษาชมรมเข้าครับก็เลยโดนพักกิจกรรมชมรมไปซะเลยคือต้องบอกว่าประธานชมรมนี่มันใช้ได้เลยครับวิถีแห่งหมีมันเข้าขั้นไงทำให้พระเอกเนี่ยนะครับก็ลอยเคว้งนี่แหละไม่มีอะไรจะทำครับพี่สาวข้างบ้านของพระเอกที่เป็นอาจารย์โรงเรียนประถมแถมร่างกายก็เป็นเด็กประถมด้วยคนนี้เนี่ยก็เลยวานให้พระเอกครับช่วยมาเป็นโค้ชให้กับชมรมบาสโรงเรียนหญิงล้วนให้หน่อยครับที่เธอเป็นครูสอนให้เนี่ยมันก็เลยเข้าทางพระเอกเลยจริงไหมตามรอยประธานนะครับตอนแรกๆเนี่ยก็ว่าจะเป็นโค้ชแป๊บเดียวนี่แหละไม่กี่วันคอยดูให้นิดนึงแต่พอสอนไปสอนมาแล้วเนี่ยนะครับก็เกิดถูกใจการเป็นโค้ชของเด็กประถมขึ้นมาไงเพราะว่าเหล่าน้องๆเนี่ยมันช่าง service ดีเหลือเกินนะดีกับพระเอกมากครับเอาใจใส่ service พระเอกทีนี้ก็เลยอยู่ยาวเลยครับเป็นโค้ชหมีอยู่คอยดูแลชมรมบาสเด็กประถมยาวๆเลยมันเป็นเรื่องในตำนานจริงเรื่องเนี้ย มาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับจากบาสโลลิมากลายเป็นดนตรีโลลิบ้างดีกว่าสาวๆตัวน้อยๆมาเล่นดนตรีกันครับเทนชิโนะ ทรี พี ครับโลลิเล่นดนตรีนั่นเองคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรื่องเทนชิโนะ สาม พี เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของพระเอกครับชายหนุ่มที่มีดวงสมพงษ์กับโลลิอีกแล้วครับแต่ว่าเป็นชายหนุ่มที่เป็น NEET นะครับเป็นฮิคิโคโมริเพราะว่าสมัยเรียนมต้นเนี่ยเคยถูกเพื่อนๆชายในห้องเนี่ยรุมบูลลี่จะไม่ยอมไปโรงเรียนเลยแม้จะขึ้นมปลายแล้วก็ตามก็ยังไม่ไปอยู่ดีนั่นแหละมันเสียกำลังใจไปแล้วไงไปไม่ได้ได้แต่เก็บตัวอยู่ในบ้านแต่งเพลงไปวันๆครับแต่ก็ดีนะอย่างน้อยก็มีกิจกรรมอะไรให้ทำครับเล่นเน็ตคุยกับเพื่อนในโลกออนไลน์มิตรภาพแต่งเพลงเพื่อนก็วาดรูปใช่ไหมมีเพื่อนในโลกออนไลน์เท่านั้นก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยแหละครับเรื่อยๆเปื่อยๆไปวันๆจนวันหนึ่งเนี่ยได้รับการติดต่อจากบุคคลปริศนานะเพราะว่าเขารู้ไงว่าพระเอกมันแต่งเพลงลง YouTube ใช่ไหมล่ะเขาก็วานให้พระเอกเนี่ยไปช่วยดูแลวงดนตรีให้หน่อยซึ่งแน่นอนว่าบุคคลปริศนาคนนั้นเนี่ยก็ตามคาดนั่นแหละนะครับดวงสมพงษ์กับโลลิมันต้องเป็นโลลิอย่างแน่นอนเป็นโลลิเด็กกำพร้าที่อาศัยอยู่ในโบสถ์ครับทำวงดนตรีเล่นกันแต่ที่จะจริงจังขึ้นมาหาคนมาคอยดูแลวงเนี่ยเพราะว่าโบสถ์เนี่ยกำลังจะถูกปิดในอีกไม่นานนี้ครับพวกเธอเนี่ยก็จะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วครับแก๊งเด็กนักดนตรีเนี่ยก็เลยอยากจะสร้างความทรงจำดีๆกันสักหน่อยจัดงานแสดงดนตรีแบบยิ่งใหญ่อลังการให้ไม่มีทางลืมโบสถ์นี้ได้เลยครับเป็นความทรงจำดีๆพระเอกเนี่ยก็เลยมาร่วมด้วยช่วยกันครับช่วยเหล่าสาวๆทำให้เป็นจริงให้ได้น่ารักนะโลลิเรื่องนี้ครับเรื่องที่แล้วแหละคนแต่งเดียวกันและก็ดีเหมือนกันด้วยครับ มาที่เรื่องต่อมาครับเป็นหมากรุกโลลิครับสาวๆโลลิมาเล่นหมากรุกกันเรียวโอโนโอชิโกโตะครับตอนหมากรุกหนูทีคุณพี่เจ้ามังกรนี่ชื่อไทยนะเนี่ยคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรื่องเรียวโอโนโอชิโกโตะเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของพระเอกครับชายหนุ่มที่เคยเป็นเรียวโอที่อายุน้อยที่สุดอารมณ์ว่าประมาณเป็นแชมป์โชกินั่นแหละครับเล่นเทพมากเคยเป็นแชมป์มาก่อนแบบอายุน้อยเลยมีชื่อเสียงมากที่ต้องมาคอยเป็นอาจารย์สอนโชกิให้กับเหล่าโลลิทั้งหลายเหล่านี้ครับที่คอยมาอยู่รอบๆตัวพระเอกเนี่ยซึ่งตอนแรกเนี่ยก็มาทีละคนนะตอนแรกมาหนึ่งคนก่อนใช่ไหมหนูไอหลังจากนั้นก็เพิ่มมาทีละคนสองคนพาเพื่อนมาด้วยคนนั้นคนนู้นคนนี้มีคู่แข่งโลลิมาแย่งพระเอกกันมาฝึกหมากกับพระเอกครับมีโมโม moment กันแต่ละคนคือมีโลลิอยู่รอบๆกายพระเอกเยอะมากเรื่องนี้ไม่รู้เพราะเหตุผลอะไรแต่ถือว่าน่ารักนั่นแหละนะครับแต่ละคนเนี่ยดูสองไอใช่ไหมไอสองคนแต่ที่ถือว่า the best ที่สุดในใจผมเลยสำหรับเรื่องนี้นะเรื่องนี้ไม่ค่อยนิยมโลลิสักเท่าไหร่ครับเป็นศิษย์พี่นี่แหละผมว่าศิษย์พี่นี่ดีจริงมากเลยจริงไหมศิษย์พี่เป็น the best one มากไม่รู้ตอนจบว่าจบหรือยังนะเรื่องนี้ไม่ได้ตามอ่านนิยายเลยครับเป็นยังไงหลังจากจบอนิเมะถ้าเกิดใครตามอ่านนิยายอยู่ก็ลองมาแชร์ให้ดูกันข้างล่างหน่อยแล้วกันนะอยากรู้มากว่าจะเป็นยังไงส่วนถ้าเกิดใครอยากจะเริ่มดูก็ดูจากอนิเมะไปก่อนก็ได้นะผมถือว่าดีอยู่อนิเมะเรื่องนี้ครับกับความเป็นโลลิรอบๆกายพระเอกเนี่ย เอาล่ะมาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเป็นเรื่องแนวต่างโลกที่ต้องคอยดูแลโลลิครับนั่นก็คือ Death March นั่นเองโศกนาฏกรรมต่างโลกเกิดขึ้นที่ Death March คือเรื่อง Death March เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกครับชายหนุ่มโปรแกรมเมอร์สายเกมที่ต้องทำงานหนักมากนะแน่นอนว่างานสายนี้ต้องทำงานหนักอยู่แล้วครับตรากตรำมากๆเลยทำงานหามรุ่งหามค่ำจนโทรมมากมันหนักถึงขนาดว่ากินนอนที่บริษัทอ่ะซึ่งวันหนึ่งเนี่ยนะครับพอนอนลงนะพระเอกก็มารู้สึกตัวอีกทีโผล่ที่ต่างโลกเลยครับเป็นโลกของเกมที่เขาสร้างนี่แหละแต่ feel มันต่างโลกนะเป็นโลกเหมือนกับเกมที่เขาสร้างแต่ว่า feel นี้ต่างโลกมากครับโผล่มาในร่างของตัวละคร test ที่เขาเอาไว้ test ตอน dev นั่นแหละมาพร้อมกับ skill สุดโกงครับก็คือไอ้ skill ดาวตกที่ใช้ตอนแรกอ่ะใช้ทีที่แบบจัดการ Lizardman ได้ทั้งกองทัพอ่ะเวลนี่พุ่งเป็นร้อยเลยนะหลังจากนั้นก็เทพครับแน่นอนว่าเวลมึงเป็นร้อยแล้วไม่เทพได้ยังไงอ่ะฟาร์มเป็นกองทัพอ่ะก็เลยนี่แหละครับหลังจากนั้นก็ใช้ชีวิต ชิวๆครับเดินทงเดินทางเก็บรวบรวมสาวๆช่วยลงช่วยเหลือเอาเหล่าสาวๆทาสเนี่ยมาเข้าฮาเร็มครับท่องเที่ยวด้วยกันแน่นอนว่าเราสาวๆในเรื่องนี้เนี่ยนะครับที่ออกเดินทางกับพระเอกเนี่ยไอฮาเร็มรถเกวียนเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะเน้นไปทางโลลิไม่รู้มันจะสะสมเน้นไปทางโลลิหรือไงนะแต่สาวโตๆก็มีนั่นแหละนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นโลลิครับออกเดินทางด้วยกันในต่างโลกแบบฟินๆผมชอบ feel อนิเมะแนวต่างโลกแบบนี้นะผมว่ามัน feel good ดีจริงไหมไม่ต้องเคร่งเครียดจริงจังอะไรทั้งนั้นครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเปื่อยๆกับเหล่าโลลิทั้งหลายเอาเรามาที่เรื่องต่อมาเลยดีกว่านะครับเป็นเรื่องที่เรียกว่าต้องดูแลอย่างจริงจังเลยนั่นก็คือเรื่องนี้เลยครับเรียกฉันว่าป๊าป๊าครับป๊าป๊าโนรุคุโตะโวคิคินาไซเนี่ยอ่านอย่างนี้ป่ะเรียกฉันว่าป๊าป๊าด้วยคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรื่องที่เรียกฉันว่าป๊าป๊าเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของพระเอกครับชายหนุ่มมหาวิทยาลัยที่ชีวิตในวัยเด็กเนี่ยอยู่ยากมากนะคือใช้ชีวิตยากลำบากมากพ่อแม่จากไปเร็วต้องมีชีวิตอยู่กับพี่สาวกันแค่สองคนครับพี่สาวนี่ก็ต้องทำงานหนักหาเลี้ยงอยู่ด้วยกันจนโตมาจนได้นั่นแหละถือว่าพี่สาวนี่ทุ่มเทพระเอกมากครับแต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยพี่สาวสุดที่รักก็ต้องการความช่วยเหลือสักหน่อยไหว้วานให้พระเอกเนี่ยมาช่วยดูแลลูกสาวทั้งสามให้หน่อยครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะเดินไปเที่ยวต่างประเทศกับสามีไงแต่ว่ามันก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดครับเพราะว่าเที่ยวบินของพี่สาวมันเนี่ยมันไปแล้วไปรับไม่มีตั๋วกลับเลยครับเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นหายสาบสูญไปทั้งพี่สาวแล้วก็สามีเลยทำให้พระเอกเนี่ยนะครับต้องมารับหน้าที่เหมือนกับที่พี่สาวเคยดูแลตัวเองมาครับดูแลเราสาวๆเด็กๆพวกนี้เนี่ยสามพี่น้องใช่ไหมมีโลลิสุดๆหนึ่งคนโลลิกลางๆอีกหนึ่งคนแล้วก็โลลิไปปลายอีกหนึ่งคนดีมากนะมาอาศัยอยู่ร่วมกันกับพระเอกครับมีชีวิตมีความสุขกันนะปนเศร้าด้วยไม่มีความสุขอย่างเดียวมันมีความสุขบ้างแต่มันก็ปนเศร้าพอพูดถึงเรื่องครอบครัวมันเมื่อไหร่แล้วก็มีคนร้องไห้เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหเศร้าตลอดเลยเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดูแลโลลิจริงจังใช่ไหมครับมีสามคนเนี่ยเอาเรามาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเป็นเรื่องที่ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะเป็นฮาเร็มชายนะแต่กลายเป็นฮาเร็มหญิงครับแอทลอสโนโอโมชะของเล่นของแอทลอสครับคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของเจ้าหญิงครับเจ้าหญิงตัวเล็กสิบขวบที่เป็น succubus นะที่จะต้องสร้างฮาเร็มผู้ชายในสักวันหนึ่งครับเพื่อที่จะรักษาชีวิตของตัวเอง succubus มันต้องใช้ชายหนุ่มเพื่อเป็นพลังงานใช้เวลาตามที่เรารู้กันนั่นแหละแต่ว่าเธอคนนี้เนี่ยนะครับมีโรคเกลียดผู้ชายขึ้นสมองครับเป็นความรู้สึกนั่นแหละนะมีปมกับแม่ตัวเองไงเปิดฮาเร็มผู้ชายไม่สนใจลูกเลยก็เลยเกลียดผู้ชายครับพอถึงเวลาที่ต้องเปิดฮาเร็มเพื่อเอาพลังงานเนี่ยก็เลยไม่อยากจะทำไงเรื่องที่จะใช้ข้ออ้างว่าอยากได้ฮาเร็มเป็นมนุษย์ครับเพราะว่าในเมืองที่อยู่เนี่ยต่างโลกที่เธออยู่เนี่ยมันไม่มีมนุษย์ไงก็เลยใช้ข้ออ้างว่าอยากได้มนุษย์ครับเพราะว่าไม่อยากยุ่งกับผู้ชายแต่พอเวลาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับแม่งดันหาได้ซะงั้นไปเอาพระเอกจากอีกโลกหนึ่งมาใช่ไหมครับพระเอกจากโลกมนุษย์ทำให้พระเอกเนี่ยนะครับชายหนุ่มคนนี้เนี่ยต้องมาอยู่ที่โลกแห่งนี้ครับมาเป็นคนอยู่ข้างกายของเจ้าหญิงโลลิได้แหละแต่จริงๆพระเอกมันมีปมกับโลกทางนี้อยู่แล้วนะพอมาอยู่ที่โลกนี้แล้วนะครับรอบๆตัวก็มีแต่สาวๆโลลิทั้งนั้นแหละทั้งเพื่อนเพื่อนเจ้าหญิงอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนลูกสาวด้วยพอมาอยู่โลกนี้ลูกสาวไปอยู่ด้วยใช่ไหมแล้วลูกสาวก็ไปรู้จักคนนู้นคนนี้ถือว่าใช้ได้ได้เลยนะครับเรื่องนี้ดูเพลินๆได้เพิ่งดูจบไปได้เลยเลยไปทำหัวข้อโลลิครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ